เคยมี ประสบปัญหาเสื้อผ้าขาวเนี่ย พอซักปุ๊บก็เป็นสีดำแบบ เคยประสบปัญหาเสื้อผ้าจากขาวมีรอยดำที่หลังหรือตรงไหนก็ตามไหม ลองใช้นี่สิ นี่คือรีโมท เสื้อผ้าขาว นี่ มันสามารถลากเสื้อผ้ามา แล้วก็ ปึ๊บ กด แค่นี้มันก็จะได้เสื้อใหม่แล้ว นี่เลยคือประโยชน์ ที่รับชมรายการต่อเลย วันนี้ฉันมางานศพเพื่อนฉันอีกแล้ว อุ๊บฉันขอโทษนะเพื่อน โอเคมันจุดได้แล้ว ฉันกลับดีกว่า คุณผู้นี้เอ็นจะเป็นผู้ ที่แข็ง แข็งจริง ก็ใช้พลังฮาร์มอนเป็นลึกก็เลยแข็งแกร่งแบบมี560กว่าเพชร ก็ ลงกล้ามเป็นมันที่แขน อีก460กว่าก้อน แต่เพชรนั้นมันเล็กมาก แต่ดันมีเยอะมากด้วย พ่ออายุเท่าไหร่แล้วสิ พ่อก็ อายุเกือบจะ50 ปีแล้วทำไมพ่อดูหนุ่มจัง ใช้พลังฮามเพราะพ่อสามารถใช้พลังฮามอน หนูจะคือ หนูจะเป็นวัยรุ่นตลอดคืน มันก็เลยจะต้องฝึกพลังฮามอนกัน แต่มีข้อแม้คือต้อง อายุ18คือต้องอายุ18ขึ้นไป เหลืออีก5 ปีเอง เหลืออีก5 ปีเอง ต้องว่าหยุดเวลาเล่นดีกว่าฟาวารุโต เมื่อฉันหยุดเวลาได้10 นาทีฉันก็จะเกมพวกนี้หมดเลย นี่คือเพื่อนของฉัน นี่เป็นเพื่อนใหม่ของฉัน เพิ่งรู้จักกันได้1 ปี นี่ช็อก ไม่ใช่ มันปากกาเมจิกเขียน รูปวงกลมสองวง แล้วก็มีสี่เหลี่ยมอยู่ข้างบนปุ๊บทุกคนเลย <laughs> ปึ๊บ ผ่านไป10 นาทีตอนนี้ฉันวาดได้ทุกคนแล้ว เวลาจนล่ามนานครั้งได้ นะเพื่อนบี รอยรูป เป็นรอยรูป บนหัวฉันได้ไงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยตอนนี้ชักอะไร มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วนะ ฉันสามารถเกมกับมันได้แล้วนั่นคือความในใจของวอใช้ หรือพระเจ้านั่นแหละ อยู่ รูปเดือดเลย ฟาวอร์ดู ผมจุดเนื้อเรื่องไว้ก่อนคือ พระเจ้าเนี่ยผมก็จะเรียกพระเจ้าต่อไป จะวอใช้อันนี้เป็นชื่อที่ทางการมาก เป็นชื่อที่จะใช้ในตอนดักเป็นตอนย่อยเนี่ย ผมก็จะใช้คำว่าพระเจ้า โอเคคุยกันต่อเลย โอ เค ใช่ ถัดมาเมื่อ10 ปีต่อมา มาดูเงินของตัวเอง เนี่ย มีถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มันกำลังเพิ่มด้วย นี่คือโลกเมตาเวิร์ส จะสามารถดูเงินของตัวเองได้ว้าว ธุรกิจของท่านรุ่งเรืองจริงๆ นี่มันวันเกิดของฉันเลย วันเกิดของ ลูกฉันเลยลูกฉันเลยสามารถฝึกฮาร์มอนเป็นฮาร์มอนที่เก่งที่สุดในโลกได้เลย สุดฉันก็แบบ ผมฝึกไปถึงเก่ง ผมเก่งที่สุดในจักรวาล คนปกติ สามารถฝึกได้แค่ที่สุด สูงที่สุดในโลก แต่ฉันถึงจักรวาล เพราะว่าฉันเป็นคนสร้างจักรวาลนี้ คนที่สร้างจักรวาลเนี่ย ก็จะ ทำอะไรก็ได้แม้แต่บิน สร้างเกาะให้มันกันตัวเองก็ได้ เมื่อฟิเฟียน ไว้ก่อนดีกว่า สร้างเกาะไว้ก่อน ที่มันสร้างเกาะเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็ คำเสิร์ฟเลยเนี่ย นายติดกับดักฉันแล้ว โอ้ยนายโจมตีฉัน มือนายก็เลยหลุด ตามนั้น เอือกตายดีกว่า เมื่อคืนนั้นมาดีปืน วางไว้ตรงนี้